สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับส้มโอทับทิมสยามสวนสุวรรณรัตน์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอัปเดต ส่งผลส้มโอให้ลูกค้ากันนะคะ ที่เราส่งให้ลูกค้าไปทานสำหรับคนบ้านเรานะ จะเป็นส้มผิวเกรดตลาดนะคะ มีตำหนิแบบนี้บ้างผิวลายๆบ้างผิวไม่สวยนะคะ แต่ว่าเนื้อด้านในหวานมากเลยนะคะ รับประกันเลย ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ ไว้ใจนะ เชื่อใจซื้อกับทางสวนเรานะคะ ส้มโอชุดนี้รับประกันว่าหวานมากไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ขอบคุณทุกรายการที่สั่งซื้อเข้ามานะคะ ส่วนมากจะเป็นลูกค้าที่ติดตามอยู่นะคะ ติดตามทางช่อง YouTube ทางช่องเพจนะคะ มีหลายช่องทางนะคะ ของทางสวนติดต่อได้หลายช่องทางเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ อุดหนุนกันนะคะ แล้วก็ที่ติดตามกันมานะคะ รับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ นี่ส่งให้ทุกบ้านแล้วนะคะ เมื่อวานวันศุกร์นะคะ เมื่อวันเมื่อวันเสาร์ก็ ส่งไปล็อตหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็ วันนี้ก็ส่งอีกรอบหนึ่งนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ส้มในสวนใกล้จะหมดแล้ว ส้มหวานชุดนี้นะคะ หวานมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากทุกคนนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ เข้ามาติดตามกันได้นะคะ ของทางสวนเรามีทั้งผลและมีกิ่งพันธุ์นะคะ มีกิ่งพันธุ์ด้วย ตอนนี้กิ่งพันธุ์ของเราก็ กำลังห่อกำลังตอนอยู่นะคะ แบบตอนนะ แบบเสียบยอดของเราก็มี ผลผลิตของเราอ่ะมันมีเป็นเป็นช่วงฤดูนะคะ พี่ๆขาช่วงนี้เนี่ยส้มชุดนี้หวานมาก ขอบคุณทุกออเดอร์เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ